นักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนนะครับ วันนี้พบกันในชั่วโมงสังคมศึกษานะครับ สำหรับชั่วโมงสังคมศึกษานะครับ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กทำนะครับ ในหนังสือสังคมเล่มนี้นะครับ ให้เด็กเตรียมหนังสือสังคมขึ้นมานะครับ กิจกรรมวันนี้นะครับ เป็นการนะครับ ทำแบบทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ หลังจากที่นะครับเราได้เรียนนะครับเรื่อง พุทธสาวกนะครับ ก็คือประวัติของพระอุรุเวลกัสสปะ และก็ เรื่อง ชาวพุทธตัวอย่างเป็นประวัติของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก กับประวัติของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับคุณครูจะให้เด็กๆทำแบบทดสอบท้ายหน่วย ที่สามนะครับ อยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ และ เจ็ดสิบสาม มีทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ ให้เด็กๆนะครับทำมาส่ง ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งให้ครูในไลน์ส่วนตัวนะครับ เด็กๆสามารถสืบ